ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับเด้อ ตัวนี้เป็นแขนงชำเพศเมียของสละอินโดสายพันธุ์สายน้ำผึ้งครับพี่น้อง ตัวนี้ชำไว้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ต้นตายก็มีนะพี่น้อง <laughs> ต้นตายก็มีครับผม แต่ว่าต้นที่รอดเฮาก็สิเห็นว่ามันแตกยอดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งซี้ครับ อันนี้นี่คือรอดแน่นอนแล้วครับ 100% แล้วครับผม พวกที่แตกยอดใหม่จั่งซี้ครับ ที่นี่ก็เหลือแต่ว่าเฮาสิเลี้ยงใส่ปุ๋ยหดน้ำไว้ ให้มันใหญ่ๆ งามๆ นะพี่น้อง ก็ประมาณสักเดือนพฤษภามิถุนาครับ ก็จั่งสิได้ส่งให้พ่อแม่พี่น้อง ส่งให้ลูกค้าที่เพิ่นสั่งจองไว้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกค้าที่สั่งจองไว้ก็ประมาณเดือนมิถุนาเด้อครับ ประมาณเดือนมิถุนา คือพวกนี้น่ะรอดแล้วครับผม อันนี้รอดแล้วครับผม เพราะว่าชำแตกยอดใหม่แล้วนะครับเนาะ ที่นี่ก็สิใส่ปุ๋ยพี่น้อง หยอดปุ๋ยหดน้ำนะครับเนาะ เลี้ยงไว้ประมาณเดือนพฤษภามิถุนา ก็จั่งสิได้ส่งให้พ่อแม่พี่น้องที่สั่งจองไว้นะครับเนาะ บ่แม่นว่าสิรอดเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าสิรอดหมดซุอันพี่น้อง จะบอกให้มันก็มีตายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ชำมานี่ตายก็มีครับ จั่งซี้พี่น้องเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือเด็ดสมอลเล่ไปแล้วนะครับ ชำตายแล้วก็มีพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ติดหลายอยู่ครับผม เพราะว่าชำตั้งแต่ต้นปีนะครับเนาะ ชำตั้งแต่ช่วงฝนลงจั่งซี้ครับ รอดแน่นอนครับจั่งซี้ รอด 100% เด้อพี่น้องเด้อ รอด 100% และก็เป็นตัวเมีย 100% คือกันครับพี่น้อง อันนี้ก็ตัวเมีย 100% เลยครับผม ก็เดี๋ยวสิเลี้ยงไว้ให้ซะก่อนครับ เลี้ยงให้มันงามๆ ซะก่อน ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาพุ้นล่ะครับ จั่งสิส่งให้นะครับเนาะ สำหรับผู้ที่สนใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่สนใจอยากสั่งซื้อสั่งจองเนาะพี่น้องเนาะ มันสั่งจองมันดีจั่งใดครับ สั่งจองก็คือพี่น้องก็สิได้ต้นกล้าแน่นอนนะครับ ได้ต้นสละอินโดสายน้ำผึ้งเพศเมียแน่นอนนะครับ อันนี้คือสั่งจองไว้นะครับเนาะ กรณีสั่งจองนี่ ถ้าสั่งฮอด 10 ต้นนี่ เฮาก็สิแถมให้สองต้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือกรณีสั่งจองนะครับ สั่งจองสั่งซื้อมัดจำไว้เด้อครับเด้อ พฤษภามิถุนาก็จั่งรับต้นกล้ารับต้นสละนะครับ แต่ว่าคันพี่น้องบ่ได้สั่งซื้อสั่งจองไว้ ไปซื้อช่วงพฤษภามิถุนาเลย อันนี้ก็จั่งมาคุยกันอีกเทื่อนึงครับ เพราะว่าให้โปรโมชั่นสำหรับผู้ที่สั่งจองเนาะครับเนาะ กรณีสั่งซื้อสั่งจองเฮาก็สิแถมจาก 10 ต้น เฮาก็สั่งซื้อ 10 ต้น เฮาก็สิแถมให้สองต้นไปเลยพี่น้อง อันนี้รับประกันเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันนะครับ เป็นต้นเพศเมีย เป็นต้นเพศแม่ 100% เด้อพี่น้อง สละอินโดสายน้ำผึ้ง มันก็ติด ลางคนก็ว่าเพศแม่ ลางคนก็ว่าเพศเมียนะครับเนาะ มันก็แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้น เขาเอิ้นว่าต้นสละอินโดสายน้ำผึ้งเพศเมียเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นแขนงชำครับผม แยกออกมาชำแล้วรอด 100% ครับ จังซี่ สวยงามมากเลยพี่น้องเนี่ย แตกแขนงแตกยอดใหม่มา แตกยอดใหม่ออกมาแล้วครับ สวยงามอีหลีครับ รอดแน่นอน 100% ครับเนี่ย แตกยอดใหม่ สวยงามอีหลีครับ สวยงามอีหลีนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม สั่งซื้อสั่งจองไว้ครับ พฤษภามิถุนาปีหน้า จั่งรับต้นกล้านะครับเนาะ หรือว่าจั่งสิได้ส่งให้นะครับเนาะ ถ้าสั่งซื้อสั่งจองไว้ เฮาก็สิได้ต้นแถมเด้อพี่น้องเด้อ แต่คันบ่สั่งซื้อสั่งจองไว้ช่วงนี้ พอฮอดเวลาอาจจะหมดก่อนก็ได้พี่น้อง เพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งมันเฮ็ดได้บ่หลาย ลูกค้าก็ต้องการค่อนข้างจำนวนหลายนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นต้นตัวแม่ 100% แล้วนะครับผม ก็เลยมีคนสั่งซื้อสั่งจองไว้ เพราะว่าสิได้ต้นกล้าแน่นอน และก็ได้ต้นแถมพร้อมเนาะครับ อันนี้ก็เป็นแขนงชำเพศเมีย สละอินโดสายน้ำผึ้งครับผม รับประกันเมีย 100% ครับผม